เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Mobile Legends นะครับ มาอยู่กับตัวละคร ฟลอริน นั่นเองนะครับ เป็น support ที่ combo ง่ายฮะ แต่ว่าก็ แอบ ยืนยากพอสมควร เพราะว่ามันบางอะเนาะ เกมนี้ก็มาดูกันครับว่า เราจะสามารถผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า เพราะว่าเกือบแพ้นะฮะแต่ก็ ตรงนี้ก็มาเลนกลางฮะ ส่วนป้อมบนก็ให้ carry ตีกันไปนะครับ เราก็มาโซนเลนกลางให้ mage ก่อนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ carry ไม่เป็น
My friend told me that life is all about choices.
งานครับ บอก เลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เราเป็น roam เราก็ต้องทำใจเนาะ ตัวหนึ่งแบกไม่ได้ ตัวหนึ่งก็ต้องแบกได้อยู่ดีนะฮะ ขอแค่เรายืน safe ๆนะฮะ เรียบร้อยฮะ โดนเก็บขาป้อมไปนะฮะ แต่ป้อมล่างไม่ค่อยมีปัญหานะ เพราะว่า offlane เราเก่งจัดเลย ส่วนตรงนี้ก็มาล่อมๆมองๆนะฮะ เขาตี creep เล็กนะฮะฝั่งตรงข้าม แต่ผมก็สามารถแย่งมาได้นะฮะ แล้ว ตรงนี้ก็ ฝั่งตรงข้ามเป็น เอา mage มา sup นะครับ แล้วตัวนี้ก็อย่างโกงเลยนะฮะ แต่ว่าผมเล่นไม่เป็นไง มันคล้ายๆอะไรอะ อิกกี้อะ แต่ว่าเป็นอิกกี้เวอร์ชันอัปเกรด แต่ตัวนี้ใช้ mana นะครับ แต่อิกกี้ไม่ใช้ mana อิกกี้นี่เป็นแบบ คล้ายๆแบบเพศทางเลือกใช่ป่ะ แต่ว่า ไอเนี่ยมันเป็น หญิงแท้ 100% ตอนเข้ามาใหม่ๆผมนึกว่าเป็นผู้หญิงนะ
All the tomorrow.
แต่ที่ไหนได้เป็นผู้ชายฮะ ผู้ชายทั้งรุ่นเลยนะ ตรงนี้ต้อง warp กลับก่อนนะครับ เพราะว่าเกือบจะตุยเย่
We
แล้ว
are not fighting alone.
ส่วน set item ก็ตาม top เซิร์ฟเลยนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็มาเปลี่ยนเป็น ตี ฝั่งตรงข้ามนะ ที่พลังชีวิตน้อยสุด เป็นไงกันบ้างฮะท่านผู้ชม ช่วงนี้สบายดีกันไหม เข้าหน้าหนาวกันแล้ว มี carry เราโยน <laughs> โดนยกนะครับ เราจะได้ kill เปล่า ได้ kill เปล่า ได้ kill ไหมได้ kill ฮะจังหวะนี้ แล้วยังไง เอา carry ต่อไหม ได้ carry มาฮะ แต่ผมเก็บมาได้นะครับ แล้วเหมือนป่าฝั่งตรงข้ามหายนะครับ จะมาโผล่ตรงไหนเราคอยดูกัน โอเค ป่ายังไม่โผล่นะครับ ตรงนี้ก็ตีป้อมไปก่อนนะฮะ แต่ว่าป้อมกลางเราโดนคลิปเข้าเรียบร้อยฮะ เราไม่มีใครไปเคลียร์ให้นะฮะ ป่าก็ไม่ดูเลยนะฮะ มัวแต่ ยืนอึ้งอยู่ว่าจะเอาใครดี เห็นไหมเขาไม่ได้ตีคลิปนะท่านผู้ชม ยืนอึ้งอยู่ ตรงนี้ก็โดนยกไปตามระเบียบนะฮะ
Is the dream come true of a time you see.
เอาจังหวะนี้เข้าไม่ได้ฮะต้องถอยนะฮะจังหวะนี้เล่นสูตรไม่ได้นะครับเห็นไหม ร้อยฮะ นี่ก็ตัดทิ้งไปนะครับ <chuckles>
This world is full of things that I don't know.
carry เราแบบ ห้าวจัดอะ เอาตามตรงนะตังเราตามขนาดนี้ไม่ควรเข้าครับท่านผู้ชมเราสู้ไม่ได้เราก็แค่ฟาร์มแล้วก็รอจังหวะสวนนะ
Push through the west and grow towards the sun.
ไม่ใช่แบบ สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าก็ไม่ได้นะเกมนี้มันเล่นกัน5คนนะฮะเราจะห้าวคนเดียวไม่ได้นะฮะเรียบร้อยฮะ ไม่ไหวนะ เรียบร้อยฮะลงไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยฮะ ตรงนี้ต้องรอของอย่างเดียวนะ ตรงนี้ป่าเรามาเติมนะสามารถเก็บซับฝั่งตรงข้ามไปได้แล้วผมก็ flicker เข้าไปเอา carry นะฮะ แต่เหมือนโอ้โหป่าฝั่งตรงข้ามมานะฮะยังไง เรียบร้อย
Go, you.
ไม่รอดนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมไม่น่า flicker เข้าเลยอ่ะพลาดเลยพลาดเลย แต่ว่าเหมือน ออฟเรานี่สบายบือสลือโบนะฮะ แล้วยังไงจะตีเต่ามังกรเปล่า เมดบอกให้โจมตี carry ฝั่งตรงข้ามนะ มันตีได้นะพวกแต่ว่ามันจะตายหรือเปล่าพวก <chuckles> ทีนี้ก็เลาะหลังมานะครับ แต่ ทีมเราเหมือนจะไม่ตามนะฮะ แล้ว carry เข้าอีกแล้วฮะจังหวะนี้แล้วผมก็โยน stun ไปนะฮะแต่ไม่ถึงฮะตรงนี้ แล้วยังไงฮะได้คิวเปล่าตรงนี้โอ้โหเพนนีฝั่งเราเก็บเพนนีฝั่งตรงข้ามมาได้นะฮะ
Are not fighting alone.
ส่วนตรง นี้โอ้โห carry เราได้คิวไปฮะโอ้โหร้อยวันพันปีได้คิวสักทีนะครับ <chuckles> เก่งอยู่เก่งอยู่ คลิปนี้ผมจะตัดใส่ sound effect อะไรพวกนี้นะครับตรงไหนชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมมันได้นะครับท่านผู้ชมไม่ว่ากันเนาะ ก็จะพัฒนาให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็ตีป้อมไปนะฮะ ส่วนเมดเราเอาสุด
Miracles may happen in every choice we make.
ไม่เอาทรงฮะไต่เข้าไปหลังป้อมเลยยังไงยังไงเจอป่าเอ้ยไม่ใช่ซับฝั่งตรงข้ามมาแล้วยังไงตรงนี้โอ้โหไม่ได้คิวฮะเสีย flicker ฟรีเลย เห็นไหมเมดเราหัวร้อนแล้วตรงนี้ ก็ดันป้อมนะครับยาวๆนะฮะส่วนป้อมกลางไม่มีใครไปดูนะแล้วก็ไม่ได้ป้อมด้วยนะฮะตรงนี้ อีนะ ยังไงกะจะ warp กลับโอ้โหโดนขวางซะก่อน
What you got, you?
เรียบร้อย <chuckles> โอ้ยอะไรวะใช้เกิดหน่อยไม่ได้เลยหรือไง เนาะคนพวกนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็มาเจอเมดฝั่งตรงข้ามนะ เขาขึ้นตัดเลือดไวมากฝั่งตรงข้ามเนี่ย กลัวผมเกิดมั้งผมไม่เกิดหรอก carry เล่นแบบนี้นี่ผมไม่เกิดแน่นอนอ่ะ
Nature loves everyone
เข้าไปก็ลึกเกิน
in a tough manner.
ไม่รอเพื่อนเลย ตัวนี้ก็ combo ง่ายๆก็คือท่า2 stun นะครับท่า1คือ damage นะฮะ damage แล้วมันก็จะดูดเลือดให้ ฝั่งเรานะแต่
Show them.
ไอ้ก้อนกลมๆสีฟ้าๆไม่รู้ว่ามันมีทำอะไรนะ ครับ
Things that I don't know.
ผมก็ไม่กล้าขายทิ้งด้วยเพราะว่ามันพกมาตั้งแต่ ต้นเกมไง ขายทิ้งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs>
Today is wonderful,
อันนี้คือ
and tomorrow will be even better.
หัดเล่นเลยนะครับก็คืออยากเล่นก็หยิบมาเล่นนะครับ เขาเปิดให้เล่นฟรีด้วยวันนั้นก็เลยลองดู แต่ก็เห็นว่าเกมนี้มันสนุกดีนะครับก็เลยอัดมาให้ชมเลย ส่วนตรงนี้เจอเพนนีห้าวนะครับตรงนี้เรียบร้อยฮะโดนพวกเรารุมประชาทัณฑ์ฮะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Is the dream come true of a tiny seed.
เรียบร้อยใครไปคุยกับรากมะม่วงนะฮะ <coughs> คิดถึงโมบายหรือเปล่าท่านผู้ชม เจอ ROV ไปหลาย EP แล้วเนาะอันนี้ก็กลับมาเจอกับ อันบ้าง ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะห้าวนะฮะแล้ว ออฟเราเข้าไปเหมือนจะเก็บคิวฝั่งตรงข้ามมาได้หรือเปล่ากำลังด้อมๆมองๆหน้าหาจังหวะเข้าอยู่แล้วยังไงเข้าไปชิดตัวแล้วซับเรียบร้อยฮะได้คิวมานะฮะ
I push through
โดนซับเราโอ้โห
and grow towards the sun.
ออฟ หล่นเล่นซะแล้วฮะ ไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชม ออฟเราโหดอยู่ ตัวนี้มันโหดนะท่านผู้ชมแต่ว่าผม combo ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่มัน แบบ combo ยากอยู่นะ
For all the flowers of all the tomorrows.
ไม่ใช่ตัวที่ผมเล่นนะหมายถึงออฟเรา <laughs> เป็นนี้ โดน จ่าย damage มานะครับ
My
โอ้โหเกือบตายเลย
told me that life is all about choices.
ส่วนตรงนี้ก็ ยังไง เหมือน
Make this place
carry เรา
bloom again.
ผมไม่อยากพูดเท่าไหร่ละท่านผู้ชมก็ดูๆเอานะฮะ ไปคนเดียวไปทำไมเนี่ย เข้าใจอยู่ว่าดันคลิปนะครับแต่ว่าดันเสร็จแล้วก็ควรกลับนะไม่ควรไปนั่นเรียบร้อยฮะ เจอมวยฝั่งตรงข้ามเก็บคิวไปได้ฮะตอนนี้ผมต้องเดินกับ ออฟแล้วละออฟกับ mage แล้วละ เดินกับป่าก็ไม่น่ารอดเพราะว่าป่าสดิงไวมาก ตรงนี้ออฟเรายังไงฮะดูเชิงอยู่ฮะกำลังง้าวธนูโดนแล้วฮะแล้วยังไงต่อ
Place is
เหมือน ซับฝั่งตรงข้ามจะห้าวเรียบร้อยฮะออฟเราเข้าไปนะฮะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามสามารถ slow right ออกไปได้นะฮะตรงนี้ได้ตัดเลือดมาเรียบร้อยนะฮะเพราะฝั่งตรงข้ามก็มี ตัวหลุดเลือดอยู่ แล้วตรงนี้ เจอไล่มานะฮะได้เข้าป้อมมาแล้วตรงนี้ผมโยน skill ไปชึบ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 โอ้โห off เราเข้ามาเรียบร้อย ได้ kill ไปนะฮะ แต่ว่าเพนนีเราโดน shutdown ไว้เรียบร้อยนะฮะ โดนดักเนาะท่านผู้ชมต้องทำใจป่าเราก็เก่งจริงนั่นแหละแต่ก็ เจอ carry แบบนี้ผมก็แอบปวดหัวอยู่นิดๆไม่ค่อยตามเพื่อนอะเอาตามตรงนะ อันนี้ผมพยายามแบบ sup ให้เต็มที่แล้วนะแต่เขาไม่ค่อยตามผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถ้าอยู่ด้วยกันนี่เราเก็บ kill ได้เนี่ย เล่นได้ดีมากเลยอะเอาตรงนี้ผมโดนมวยปวดแล้วฮะมวยกำลังจะตามผมฮะเอาไงตามทันหรือเปล่าตามไม่ทันฮะแต่ off เราเข้ามาแล้วฮะ off ฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยฮะเจอ off ฝั่งเราปิดฉากไปได้ฮะกลายเป็น triple kill ไม่ใช่แล้วฮะอันนี้มั่ว <laughs> ก็ นึกว่ากำลังพากย์เกมในสนามฟุตซอลอยู่เฮ้ยไม่ใช่สนามแข่ง
Fighting alone.
เพนนี ผมก็ คิวเลือดให้ออฟไปนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะฮิวทำไมเพราะว่าเลือดก็เหลือ มากมายขนาดนั้นตรงนี้เจอ carry ฝั่งตรงข้ามไล่นะครับแล้วออฟเรา ulti เข้าไปเฮ้ยไม่ใช่ท่าหนึ่งสไลด์เข้าไปนะฮะแต่ว่าโดนเก็บ kill มาได้นะฮะ ตรงนี้น่าจะต้องดูทรงก่อนนะ พิมพ์ขอโทษไปก่อนเลย เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ทันดูเนาะ ไม่ใช่ผมตามไม่ทันจริงๆอ่ะตัวเขาผิวอ่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวผมนี่ขาตายไง ตรงนี้เพนนีมานะฮะพับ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 เอาไงเพนนีเพนนีเพนนีเล่นหรือเปล่าเพนนี เพนนีเราโอ้โหเจอมวยไล่นะฮะส่วน carry เราเจอมวยสกัดดาวรุ่งนะฮะตายหรือเปล่าตายฮะ เรียบร้อยคุ้มปะเนี่ย ผมก็ไม่รอดครับไปเจอตอซะได้ <laughs> เจอตอตรงนั้นนะครับ จากเกมตามอยู่ดีๆก็ตามกว่าเดิมนะฮะท่านผู้ชม นี่ คือ carry เราเล่นนะครับ ผมอยากให้มันมี replay ย้อนหลังจังเลย mobile ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า หรือว่ามีแล้วผมหาไม่เจอก็ไม่รู้หรือเปล่านะ ถ้ามีนี่มันเลยนะผมหยิบมาพากย์เนี่ยไม่ต้องโฟกัสแค่ของผมไปโฟกัสคนที่เขาเล่นแบบเก่งแบบเนี้ยอย่างเช่น carry เราตายนี่ไงเรียบร้อยครับ เจอ carry ฝั่งตรงข้ามเก็บ kill ไปได้ฮะแล้วเฟนนีสามารถเก็บ kill มาได้นะครับโอ้โหมันดีเหลือเกินนะฮะแล้วตรงนี้ off เข้าไปนะฮะชิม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 แต่ไม่ตายนะแต่บ้าน mage เราโอ้โหผมสามารถเก็บ kill มาได้ฮะแล้วเพนนีไล่ตามผมฮะเรียบร้อยฮะเจอเก็บ kill ไปได้ เฮ้ย วืด <laughs> อันนี้ผมใส่เอฟเฟกต์มืดไปก่อนนะครับ เรามาพากย์ทีหลังก็เลยอาจจะทับซ้อนกันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมผมเพิ่งหัดตัดต่อแล้วใส่เอฟเฟกต์ใหม่นะครับ ไม่มีอะไรที่แบบ ไม่นั่นก็สามารถนั่นกันได้นะครับ เพนนีเข้าไปโซโล่เดี่ยวแล้วฮะจะตายหรือเปล่าไม่ตายฮะสามารถถอยกลับมาได้ นี่ก็ต้องเชื่อฟังออฟนะครับเพราะว่าออฟเราเล่นอย่างเก่งแต่เพนนีเจอมวยฝั่งตรงข้ามเก็บไปเรียบร้อยแล้วกลายเป็น triple kill แล้วตรงนี้ ยังไงฮะออฟดูทรงอยู่เราง้าวขมุขัดไปแต่ว่าฝั่งตรงข้าม ได้ damage แค่นิดขี้ปัดจิ๋วนะครับแล้วยังไงตรงนี้เจอออฟเก็บ kill ไปได้เฮ้ยไม่ใช่ผมเก็บ kill ไปได้นะครับออฟเป็นคน sup ให้นะครับแล้วตรงนี้เพนนีเข้ามาไม่ดูหน้าดูหลังเจอออฟเก็บ kill ไปได้กลายเป็น triple kill ฮะโอ้โห ไม่ใช่นะครับ double kill นะ พากมันแต่ว่าตัวเองทำอะไรไม่ก็ได้เท่าไหร่
Full of things that
<laughs> อันนี้ผมก็ตามออฟเลยนะเพราะว่าออฟเราเล่นเก่งมาก เป็นคนดีสีสังคมมากเลย <laughs> ผมไม่ตามแล้วนะผมไม่ตามไอ้พวกที่เล่นไม่เอาไหนแล้วนะครับก็ขี้เกียจนั่นแล้ว อย่าดราม่านะท่านผู้ชม โอเคโอ้โหเรียบร้อยฮะเจอออฟเราเก็บคิวไปได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะแล้วตรงนี้มวยยังไงจะเล่นฮะมวยไม่กล้าเข้าฮะส่วนออฟเรากลับไปพิงพิงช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 ่องชิงช่องแล้วผมเจอ ulti เรียบร้อยแล้วยังไงยังไง
Is wonderful,
ไม่รอดฮะท่านผู้ชมโอ้
and tomorrow will be even better.
เมื่อกี้ห้าวไปหน่อยฮะ แล้ว carry เราตายอีกแล้วเหรอโอ้ผมเหนื่อย ยังไงฮะ
My friends told me that life
โอ้โหเจอโฟกัสหนักๆเรียบร้อยผมตายเป็นว่าเล่นฮะตอนนี้ผมสับของนี่ตั้งแต่ก่อเกิดแล้วก็
way.
สับมาแข็งใช่ไหมเดี๋ยวต้องมันจะมีของ fighter ก็คือดาบที่ใกล้จะตายมันจะมีกรอบเด้งขึ้นมานิดนึงอ่ะกันสถานะแป๊บเดียว ตรงนี้ก็มาเคเรนกับเพนนีนะฮะแต่ออฟกับ carry เราไปดักอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่ามีออฟอยู่อุ่นใจกว่าเยอะนะฮะ ก็มาตีคลิปเล็กคลิปน้อยก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการตังค์เพราะให้ พอ save เพื่อซื้อของ กันได้อีกอันหนึ่งนะฮะจะได้สับ ส่วนตรงนี้ เพนนีเข้ามานะครับเก็บ carry เราเก็บไปได้นะครับแล้วเพนนีก็รอดไปได้ด้วยนะฮะไม่มีใครไล่ตามส่วนเพนนีเราก็จะไปเก็บ ซับฝั่งตรงข้ามนะฮะแต่ว่าเก็บมาไม่ได้นะฮะ แต่ว่าฝั่งเราได้ก๊อตนะก๊อตกำลังดันป้อมอยู่นะครับส่วนป้อมบนก็คลิปเราดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่จะได้หรือเปล่า น่าจะได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่กัน3คนเลย เอาตรงนี้มวยเอาไงเรานี่ น่าหมั่นไส้มากเลยนะมวยรู้ไหมตรงนี้ก็ฮิวเลือดให้ ฝั่งเราไปนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะฮิวทำไมเพราะว่าฝั่งเราก็มีตัวฮิวเลือดอยู่แล้วแล้วก็กดแข่งไปนะฮะเพนนีไปเก็บฝั่งตรงข้ามมาได้ส่วนเพนนีฝั่งนู้นก็ กำลังสดิงสวยๆแล้วฮะโอ้โห แล้วเพื่อนเราก็ตายหมดตี้เลย ไม่นะเหลือผมคนเดียวแต่ว่า carry เราเกิดมาแล้วนะแต่ไม่ต้องสืบว่า carry ตายก่อนเพื่อนคนแรกเลยนะ <laughs> น่าสงสารเขานะครับ ไม่เป็นไรฮะตรงนี้โอ้โหเพนนีสลิงมานะฮะแล้วยังไงฮะโอ้โห carry เราไปตี creep นะครับโอ้ยสวยมากครับแต่ว่าเจอออฟเราเก็บสวนไปได้นะครับ แล้ว mage เราไปตายตรงไหนครับนั่นอ๋อตรงกลางนะฮะเจอเพนนีสไลด์เข้ามา เมื่อกี้ผมตัดทิ้งนะครับเพราะว่ามันนานเกินไป จาก20กว่านาทีผมตัดให้เหลือ10กว่านาทีเนี่ย ก็นานจริงๆนะเนี่ยท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เราก็สวนหรือเปล่าสวนหรือเปล่าโอ้โหเจอ carry ฝั่งตรงข้ามนะครับเอาไงครับโอ้โหเอาไม่ลงนะฮะเรา2คนนะครับ เอายังไงตีก๊อตก่อนไหมพวก
We are not fighting alone.
หรือว่าจะจบเลยโอ้แต่ว่าออฟเราเข้าไปเล่นนะฮะเรียบร้อยฮะส่วนเพลงนี้ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเอา เจอสกัดดาวรุ่งนะครับเรียบร้อยฮะ
Towards the sun.
ไม่เรียบนะครับยังไม่เรียบนะครับแค่ร้อยเฉยๆโอ้โหคราวนี้เรียบร้อยของจริงฮะส่วนเพลงนี้เข้ามาตีป้อมป๊อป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 แล้วยังไงฮะ เหมือนจะเด้งผมนะครับ แต่มวยฝั่งตรงข้ามเรียบร้อย โอเค จบแล้วท่านผู้ชมตายช็อตจบเป๊ะเลย สามารถชนะมาได้นะครับเป็นเพราะ ออฟล้วนๆ ออฟได้ MVP ไปนะ <coughs> 5 คิวไร้น้ำตาลด้วย กว่าจะชนะ กดให้ออฟอย่างเดียวเลยส่วน carry ไม่ต้องเอานะครับแจกเกิน <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ